เตตะวันฟาดเกรียนคีย์บอร์ดถูกหาว่าสนิทใบเฟิร์นไม่เกรงใจนาย mayahotnewsupdate เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงแห่งทวิตเตอร์เลยทีเดียวค่ะ จะทำอะไรก็น่าจับตามองไปซะหมดสำหรับพระเอกหนุ่มฮอตเตตะวันที่ล่าสุดนะคะ ได้ตอบกลับคอมเมนต์เกรียนคีย์บอร์ดรายหนึ่งที่ได้มาคอมเมนต์หาว่าสนิทกับนางเอกสาวหน้าใสอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไม่เกรงใจหวานใจอย่างพระเอกหนุ่มนายณภัทรค่ะด้วยข้อความสุดจี๊ดว่าไม่ได้เป็นหมอ แต่อยากแนะนำให้คุยกับคนรอบตัวเยอะๆ ออกไปเจอสังคมไปทำสิ่งที่ชอบ ส่วนเรื่องงานประพันธ์นะคะ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างล้าสมัย และพล็อตโฮเยอะไปหน่อย ขอตีกลับก่อนนะครับ ล่าสุดได้เจอหนุ่มเตตะวันมาร่วมงาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสี่ ณ ยูเนียนฮอลล์ เอฟ หก ยูเนียนมอลล์ จึงถามถึงประเด็นดังกล่าวค่ะ
เรียกว่าอะไรดีอ่ะบางทีอ่ะเหมือนคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตจน จนชินจนวู่วามเงี้ยเขาบางทีอาจจะคิดน้อยตอนเวลาพิมพ์อะไรเงี้ยทำให้แบบเหมือนแบบ บางทีอยากให้ recheck ก่อนก่อนที่จะกดพิมพ์ส่งอะไรไปว่าบางทีสิ่งที่คุณพิมพ์มันก็กระทบกับคนอื่นเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงจริงๆเนี่ยลองอ่าเขาเรียกว่าดึงตัวเองถอยออกมาก่อนมองมองสักพักก่อนดีไหมแล้วถ้าแน่ใจแล้วค่อยพิมพ์อะไรเงี้ยอันนี้คือมันค่อนข้างเป็นแบบเป็นตุเป็นตะไปนิดนึงซึ่งซึ่งมันทำให้บางทีคนอ่านเขาก็รู้สึกไม่ดีอะเนอะใช่เขาเรียกว่าอะไรดีอะเราเราอยู่ใน แบบ industry นี้มามาสักพักเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความ ไม่เคสของเราก็เป็นเคสของเพื่อนที่ต้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะมีความชินแหละแต่ว่าในความชินนั้นน่ะเราไม่ได้อยากให้ทุกคนทำเป็นเรื่องปกติไงเราอยากให้ทุกคนใช้โซเชียลอย่างแบบเขาเรียกว่ามีสติแล้วก็รอบคอบอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบหรอกในการที่จะถูกอ่าเขาเรียกว่าอะไรเดียพูดถึงในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เราต้องเขาเรียกว่าใจเขาใจเราให้มากขึ้นความจริงก็คือผมไปทำงานโรยเว่กับใบเฟิร์นแล้วผมเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายฟิล์มแล้วก็รีบล้างฟิล์มแล้วก็ลงอินสตาแกรมคือวันนั้นเป็นงานที่ผมออกกับออฟกับกับอ่านิวเตนิออฟกันอะไรเงี้ยแล้วใบเฟิร์นอ่ะเขาสนิทกับออฟอยู่แล้วเขาโทรวิดีโอคอลมาหาออฟแล้วก็เนี่ยคุยกันเลยยังหัวเราะกันอยู่เลยว่าแบบ แบบเออคือเขาคงไม่ได้ตอบเขาคงรู้สึกว่าเหมือนเขาคง เขาน่าจะอยู่จุดที่เขาชินกว่าผมอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบ เออเขาก็เลยโทรมาตอบอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเออก็ตลกดี
เออกลัวนายเข้าใจผิดไหม ถามตอนนี้
อันนี้ต้องตอบตามเนื้อดาราเนี่ยนะ อ๋อไม่ไม่กลัวเลยครับพอดีเรารู้จักกันอยู่แล้วนะแล้วก็พอดีเป็นเพื่อนกันแล้วก็ ต่างฝ่ายต่างรู้จักกันแล้วก็เข้าใจกันดีครับก็จะมีแต่แต่ชาวเน็ตที่ไม่เข้าใจเนี่ยแหละครับ
อ่าพี่สบายใจแล้วพี่ถาม
อะไรไม่ไม่ต้องยกไม่ต้อง
ไม่ต้องมากังวล
ไม่ต้องกังวลนะครับผม ไม่ต้องกังวลแทนด้วย ผมจะไม่ตอบตอนที่ตัวเองรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะถ้าเรารู้สึกไม่ดีอยู่เราอาจจะใช้อารมณ์นำได้ถูกไหมครับ ถ้าวินาทีที่ข้อความที่ออกไปนั่นคือผมแบบกำลังอารมณ์ดีแล้วผมตอบด้วยความแบบหมั่นเคี้ยวนิดหน่อยอ่า เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราอ่ะใช้อารมณ์ปุ๊บแบบเคยเคยเป็นเหมือนกันคือมีอยู่แล้วแหละเวลาแบบมันอยากจะแบบเพราะไม่ใช่ความจริงเราอยากจะแบบพิมพ์ความจริง มันรู้สึกว่ามันมันมันเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วเราพอมีอารมณ์เราใช้อารมณ์ปุ๊บอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะพอเวลาผ่านไปเราจะรู้สึกไม่ชอบกับสิ่งที่เราทำคือตอบเอาคำๆเฉยๆเลยแต่ว่าในความสำคัญนั้นก็คือ มีเรื่องจริงที่อยากให้ให้ให้ตระหนักกันเหมือนกันว่าการใช้โซเชียลควรจะระวังนะว่าแล้วควรจะคือที่ผมไปก็คือเรื่องจริงเหมือนกันที่ว่า เวลาเราเขาเรียกว่าเรา หมกมุ่นกับอะไรมากๆบางทีมันอาจจะทำให้เราแบบลองลองถอยกลับมามองห่างๆบ้างหรือว่าเออลองออกไป คือเราก็เคยเป็นนึกออกไหมเวลาเราจดจ่ออยู่กับอะไรมากๆหรือเราจะทำให้เราเหมือนแบบบางทีทำไปด้วยไม่มีสติอะไรเงี้ยแต่ถ้าลองออกไปแบบอ่ะพักเรื่องเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้วออกไปคุยกับครอบครัวอยู่กับเพื่อนบ้างให้เราสบายเราอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้เราเราอาจจะมีความแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะ relief มากขึ้นแล้วก็ทำให้แบบเหมือนเราใช้สติหรือทำอะไรได้ได้เขาเรียกว่าอะไรดีได้ใช้ความคิดได้ดีขึ้นอะไร